อาคารรูปแบบศิลปะวัดจีนโบราณใช้ตำราฮวงจุ้ยในการออกแบบนะครับเปิดให้ท่องเที่ยวแล้วที่มูลนิธิวิหารเซียนหม่าหยกลู่ที่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับก่อสร้างเป็นรูปแบบเดียวกันกับวิหารหรือว่าพระอารามแบบวัดจีนมหายานภายในประดับตกแต่งลวดลายสวยงามนะครับผ่านประตูชั้นแรกเข้าไปเนี่ยจะพบพระสังกัจจายประดิษฐานให้ขอพรด้านข้างทั้งสองด้านก็ประดิษฐานเทพจตุรบาลทั้งสี่ด้านแล้วก็ยังมีรูปแกะสลักของเทพเจ้า ส่วนภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองเป็นพระประธานนะครับมีพุทธลักษณะที่งดงาม นายธนวัฒน์เกิดอุทัยประธานมูลนิธิวิหารเซียนกำแพงเพชรเล่าว่ามูลนิธิมีรูปแบบก่อสร้างสถาปัตยกรรมค่อนข้างจะแตกต่างจากจากศาลเจ้ามูลนิธิทั่วไปครับบนเนื้อที่ทั้งหมดเก้าไร่ใช้เวลาก่อสร้างสองปีแปดเดือนประดิษฐานพระพุทธรูปงานศิลปะสุโขทัยมีจุดเด่นที่น่าสนใจบริเวณภายในประดิษฐานเทวรูปพระโพธิสัตว์หลายพระองค์ครับมีทั้งพระโพธิสัตว์กวนอิมและก็เทพเจ้าต่างๆนี่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเหมาะสำหรับทุกท่านที่ชื่นชอบเรื่องในการทำบุญไหว้พระไหว้เจ้าโดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน และจุดที่นักท่องเที่ยวสายมูด้านความรักเนื้อคู่ชื่นชอบกันนะครับก็คือผู้เฒ่าจันทราองค์จำลองแกะสลักจากไม้หอมนี่ครับมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ด้านข้างด้วยสามารถมากราบไหว้ขอพรด้วยด้ายแดงเรื่องของความรักได้ที่นี่ครับโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงฮ่องกงโดยให้ไหว้ที่องค์เทพเฒ่าจันทราก่อนสามครั้งหากเป็นผู้ชายเนี่ยให้เดินไปผูกด้ายแดงที่ด้านเจ้าสาวถ้าเป็นผู้หญิงมาไหว้ก็ให้เดินไปผูกด้ายแดงด้านด้านชายนะครับหรือว่าจะขอความรักในฝั่งเดียวกันตามความปรารถนาก็ได้เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากเลยนะครับว่าวิหารแห่งนี้เนี่ยได้รับการรับรองนะครับว่าเป็นสถานที่ที่ประกอบศาสนกิจหรือว่าในเรื่องของการประกอบ พิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับ คณะสงฆ์จีนนิกายนะครับของวัดบรมราชากาญจนาภิเษกแล้วก็วัดมังกรกมลวาสหรือว่าวัดเล่งเนยี่ทั้งหนึ่งและสองด้วยครับที่นี่ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมของทางวัดจีนด้วยครับผมครับ
และยังมีนี่ครับคาเฟ่ฮกก็คือความหมายว่าความโชคดีเป็นอาคารปูนชั้นเดียวประตูหน้าต่างหลังคาจั่วกระเบื้องเป็นแบบจีนนะครับทั้งในแล้วก็นอกร้านตกแต่งแบบจีนร่วมสมัยทั้งหมดเลยส่วนเครื่องดื่มนะครับนอกจากมีเมนูกาแฟร้อนเย็นนะครับมีเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่มอคค่าโกโก้นมสดชาเขียวครบทุกอย่างคุณผู้ชมรสชาติบวกกับบรรยากาศก็อร่อยชื่นใจน่าลองทุกเมนูครับที่นี่เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นครับ